ใครบ้างนะครับที่ต้องการแคลเซียมเอาอันดับแรกเลยนะครับคุณผู้หญิงที่ตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือนนะครับทุกครั้งที่มีประจำเดือนท่านจะสูญเสียแคลเซียมไปค่อนข้างเยอะ และจะเยอะมากตอนที่ท่าน คลอดบุตรนะครับหลังจากคลอดบุตรเนี่ยแคลเซียมจะสูญเสียค่อนข้างเยอะสังเกตง่ายๆท่านจะต้องรับแคลเซียมจากคุณหมอนะครับนักกีฬาหรือคนที่ใช้กระดูกและข้อค่อนข้างเยอะนะครับคนที่ทานอาหารรู้ตัวเองว่าไม่สามารถได้แคลเซียมได้ต่อวันนะครับต้องทานแคลเซียมต่อวัน 800 ถึง 1,500 มิลลิกรัมตรงนี้ มีความเสี่ยงนะครับอีกประเด็นหนึ่งคือคนที่อายุเกิน 35-40 ขึ้นมากระดูกของท่านมวลกระดูกของท่านเนี่ยจะมีโอกาสเสี่ยงเป็นมวลกระดูกเบาเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ต้องได้ทานแคลเซียมเยอะเข้าไปนะครับและต้องเลือกจากแคลเซียมจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องการแคลเซียมอย่างมากก็คือกลุ่มเด็กนะครับหลังจากคลอดมาแล้วเนี่ยกระดูกของเด็กยังไม่สมบูรณ์แข็งแรงมีงานวิจัยบอกเรียบร้อยแล้วนะครับในแคลเซียมจากงาดำเนี่ยสูงมากนะครับเด็กตั้งแต่อายุ3ขวบขึ้นมาสามารถทานงาดำได้แล้วถ้าท่านให้ทานวันละ1เม็ดเนี่ยครับ1แคปซูลเนี่ยก็เพียงพอนะครับผู้ใหญ่หรือผู้สูงวัยที่มีความเสี่ยงนะครับเวลากระดูกของท่านเนี่ยไม่แข็งแรงพอดังนั้น ผู้สูงวัยเนี่ยแนะนำเลยฮะก่อนนอนเป็นอย่างน้อยนะฮะก่อนนอนนี่อย่าลืมเลย2เม็ดนะครับแล้วตอนเช้าสัก1เม็ดได้ก็ดีมากเลยนะครับนั่นคือจะทำให้ท่านได้รับแคลเซียมเสริมได้ที่ดีนะครับแล้วก็ ผู้หญิงถ้ารู้แล้วประจำเดือนท่านจะมารอบเดือนจังหวะเวลาไหนเนี่ยท่านทานก่อนเลยนะครับท่านจะได้ไม่ต้องสูญเสียแคลเซียมนะครับ